ถ้าคุณเป็นผู้เล่น Roblox อย่างน้อยๆ คุณน่าจะเคยได้ยินชื่อของ Pet Simulator หนึ่งในเกมที่เคยโด่งดังที่สุดในแพลตฟอร์มนี้ครับ ตั้งแต่ภาคแรกที่เปิดตัวในปี สองพันสิบแปด เกมนี้ได้สร้างกระแสไปทั่วโลกครับ ด้วยระบบสะสมสัตว์เลี้ยงที่น่ารัก และความสนุกในการปลดล็อกแผนที่ใหม่ๆครับ แต่จากเกมที่ทุกคนรักทุกอย่างกลับเปลี่ยนไป ทุกปัญหาที่เกิดขึ้นใน Pet Simulator วันนี้เราจะพาคุณมาย้อนดูทุกเหตุการณ์สำคัญ ตั้งแต่วันที่เกมนี้ได้สร้างความสุขให้กับผู้เล่น ไปจนถึงวันที่กลายเป็นประเด็นถกเถียงอยู่ใน community เตรียมตัวให้พร้อมครับ เพราะนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ Pet Simulator ครับ
สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาในช่องใหม่นะครับผมอย่าลืมที่จะกด subscribe กดไลค์คลิปวิดีโอนี้ และกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้เพื่อนด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม
ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบแปด ครับ เพรสตันได้นำทีม Big Games นั้นมาเปิด map ใน Roblox ที่มีชื่อว่า Pet Simulator นั่นเอง แม้ว่าเกมนี้จะดูเรียบง่าย แต่กลับสร้างกระแสอย่างรวดเร็วในหมู่ผู้เล่นทั่วโลกครับ ระบบหลักของเกมนี้เนี่ยก็คือการสะสมสัตว์เลี้ยงที่เริ่มต้นจากการฟาร์มเหรียญเก็บทรัพยากร แล้วนำมาเปิดไข่เพื่อหาสัตว์เลี้ยงใหม่ๆครับ ความสำเร็จของ Pet Simulator เนี่ยเกิดจากการที่ gameplay นั้นเข้าใจง่าย แต่ให้ความรู้สึกถึงความก้าวหน้าและความสำเร็จที่ผู้เล่นจะต้องปลดล็อกแผนที่ใหม่ๆ ที่มาพร้อมกับความท้าทายครับ ตั้งแต่พื้นที่ทุ่งหญ้าไปจนถึงธีมอวกาศ นี่คือเสน่ห์ที่ทำให้มันโดนใจทุกคนครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นใหม่ หรือเป็นผู้เล่นที่ชอบความท้าทาย ใครๆก็ชอบครับ กระแสของเกมนี้เนี่ยพุ่งทะยานรวดเร็วตลอดปี สองพันสิบแปด จนถึง สองพันสิบเก้า เลยครับ โดยในงาน Bloxy Award ในปี สองพันสิบเก้า นะครับ Pet Simulator ก็สามารถคว้ารางวัลใหญ่ได้ถึง สอง รางวัลเลยนะครับ นั่นก็คือ Mobile Game of the Year
Congratulations to the creators of Pet Simulator for creating irresistible gameplay for its players, no matter where they go.
และทางด้านของตัว gameplay นั่นเองครับ
Congratulations to Book of Monsters by Cosmic Workshop, Pet Simulator by Big Games Simulations, Bee Swarm Simulator by Onett, and Q Clash by Duck Armor Studios.
ซึ่งถือว่าเป็นรางวัลที่ยืนยันถึงคุณภาพของเกมได้เป็นอย่างดีเลยแหละครับ แต่ด้วยความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของภาคแรกที่ได้รางวัลมาขนาดนี้แล้ว อยู่ดีๆ Pet Simulator สอง ก็ได้เปิดตัวออกมาครับ ซึ่งเพิ่มระบบใหม่และหวังว่าภาคต่อนั้นจะพัฒนามากยิ่งขึ้นครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นกลับไม่ได้เป็นไปอย่างที่ทุกคนคาดคิดครับ การเปิดตัว Pet Simulator ภาค สอง นั้นได้มีความน่าตื่นเต้นเป็นอย่างมากเลยครับ เพราะทีมงานได้วางแผนเพิ่มระบบใหม่มากมายหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการขี่สัตว์เลี้ยง หรือระบบ quest รายวัน และแผนที่ที่ใหญ่ขึ้นเพื่อสร้างความตื่นเต้นให้กับผู้เล่นครับ แถมทางผู้พัฒนาได้ให้คำมั่นสัญญาด้วยนะครับ ว่าเขานั้นจะลดความเหลื่อมล้ำระหว่างผู้เล่นสายเติมเงิน และสายฟรีด้วยการประกาศว่าเกมนี้จะไม่มี Pay to Win ครับ ซึ่งนั่นเป็นหนึ่งจุดที่ทำให้ผู้เล่นนั้นวิจารณ์ภาคแรกนั้นอย่างหนักเลยล่ะครับ ในช่วงแรกนะครับ การเปิดตัวของ Pet Simulator สอง นั้นได้รับความสนใจมาก ทุกคนตั้งตาตั้งตารอที่จะได้รับประสบการณ์กับระบบใหม่ๆ และกราฟิกที่ได้รับการปรับปรุงครับ แต่ เมื่อผู้เล่นนั้นได้ลองเข้าไปเล่นจริงๆแล้ว กระแสความตื่นเต้นนั้นกลับลดลงอย่างรวดเร็วครับ เพราะปัญหาใหญ่นั้นที่ผู้เล่นได้พบนั่นก็คือเนื้อหาเกมที่มันดูน้อยเกินไปครับ เมื่อเทียบกับความคาดหวังแล้ว ถ้าเรานั่งเล่นแบบจริงๆจังๆ สองถึงสาม ชั่วโมงเราก็เล่นเกมจบแล้วครับ นอกจากนี้นะ การฟาร์มทรัพยากรและการปลดล็อกแผนที่นั้นยังดูช้ากว่าภาคแรกเสียด้วยซ้ำทำให้ผู้เล่นบางส่วนนั้นเริ่มรู้สึกเบื่อและผิดหวังครับ แต่การล้มเหลวของภาค สอง นั้นกลับกลายเป็นแรงผลักดันให้ Big Game นั้นกลับมาพร้อมกับการเปิดตัวครั้งใหม่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับ Pet Simulator X ครับ เกมที่ถูกมองว่าเป็นการกอบกู้ชื่อเสียงของพวกเขาอีกหนึ่งครั้ง แต่ในขณะเดียวกันมันก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ดราม่าใหญ่ที่สุดของดราม่าแฟรนไชส์นี่ครับ Pet Simulator X เนี่ยได้ถูกออกแบบมาเพื่อแก้ไขข้อผิดพลาดจากภาคก่อนครับ โดยนำเสนอ gameplay ที่ลื่นไหลและทันสมัยยิ่งขึ้นครับ ผู้เล่นนั้นจะได้รับสัมผัสกับกราฟิกที่สวยงาม การเทรดสัตว์เลี้ยงที่ใช้งานง่ายกว่าเดิม และสัตว์เลี้ยงระดับ Exclusive ที่มีความหลากหลาย ตั้งแต่ธีมแฟนตาซีไปจนถึงธีมเทคเทคโนโลยีสุดล้ำครับ กระแสตอบรับในช่วงแรกของ Pet Simulator X นั้นเป็นไปในทางบวกอย่างล้นหลามครับ เพราะผู้เล่นนั้นพุ่งสูงสูงมากสูงจนแบบติดอันดับเกมยอดนิยมใน Roblox ครับ และระบบใหม่ๆ เช่น Golden Egg หรือการฟิลสัตว์เลี้ยงนั่นเอง ก็ได้เพิ่มความสนุกและความลุ้นระทึกให้กับผู้เล่นได้มากยิ่งขึ้นครับ แล้วหลายๆ คนก็ได้มองนะครับว่าภาคที่ดีที่สุดของ Pet Simulator คือภาค X ครับ แต่ในความสำเร็จของ Pet Simulator X นั้นก็ได้มีดราม่าครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นครับ นั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับ Pay to Win นั่นเองครับ ผู้เล่นหลายๆ คนเริ่มวิจารณ์ Big Games ครับว่าให้ความสำคัญกับผู้เล่นสายเติมเงินมากจนเกินไปครับ ไข่ Exclusive นั้นที่ต้องใช้ Robux ซื้อในราคาสูงลิ่ว และสัตว์เลี้ยงที่เปิดจากไข่เหล่านั้น มักจะทรงพลังเกินกว่าสัตว์เลี้ยงที่ผู้เล่นสายฟรีนั้นสามารถ afford ได้ครับ นอกจากนั้นการปล่อย game pass ที่ช่วยเพิ่มโอกาสเพิ่มความได้เปรียบในการฟาร์ม การเปิดไข่ก็ยิ่งทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ สิ่งที่ทำให้สถานการณ์นี้มันยิ่งร้อนแรงเข้าไปใหญ่ครับ นั่นก็คือข้อความใน Twitter ของ Preston ผู้สร้างเกมครับ ที่ได้ออกมาแสดงความไม่พอใจกับผู้เล่นสายฟรีโดยตรงนะครับ ที่เขาได้ทวีตว่า how come free to play players are always the most entitled ครับ หรือจะแปลได้ว่าทำไมผู้เล่นสายฟรีมักจะคิดว่าตัวเองควรได้รับสิทธิพิเศษอยู่เสมอ ทวิตนี้เนี่ยได้กลายเป็นประเด็นร้อนใน community ทันทีครับ ข้อความดังกล่าวเนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยล่ะครับ ผู้เล่นจำนวนมากมองว่ามันก็สะท้อนถึงทัศนคติของทีมผู้พัฒนาที่ได้ให้ความสำคัญกับผู้เล่นเติมเงินเพียงอย่างเดียวครับ และมองข้ามผู้เล่นสายฟรีที่ได้ช่วยสร้างฐานผู้เล่นขนาดใหญ่ให้กับเกมตั้งแต่แรกเริ่มครับ หลายคนตอบกลับเพรสตันด้วยข้อความเชิงลบครับว่าถ้าไม่มีผู้เล่นสายฟรีแล้วเกมของคุณจะดังได้ขนาดนี้เลยหรือ หรือผู้เล่นสายฟรีก็ส่วนหนึ่งของ community เหมือนกันทำไมคุณต้องเหยียดอ่ะ กระแสความไม่พอใจเกี่ยวกับ Pay to Win และทัศนคติของผู้สร้างเกมนั้นทำให้ผู้เล่นนั้นเริ่มเลิกเล่นครับจำนวนของ Pet Simulator X ก็ได้เริ่มลดมาในช่วงท้ายปี สองพัน พันยี่สิบสอง ครับ แม้ว่าทางหน้าของตัวเกม Pet Simulator X นั้นจะได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง Bloxy Awards ในปี สองพันยี่สิบสอง ในหมวดของ Best of Content Update ก็ตามครับ ในขณะเดียวกันนั้นทีมผู้พัฒนา Big Games ก็ได้ตัดสินใจเดินหน้าโปรเจกต์ใหม่ในปี สองพันยี่สิบสาม ครับ กับเกมที่มีชื่อว่า Pet Simulator เก้าสิบเก้า ครับ Pet Simulator เก้าสิบเก้า เนี่ยได้ถูกโปรโมทว่าจะเป็นเกมที่ฉีกแนวจากภาคก่อนๆทั้งหมดครับ ทีมงานนั้นได้อ้างว่าเขานั้นต้องการทดสอบไอเดียใหม่ๆ เพิ่มความสนุกให้กับผู้เล่นด้วยระบบสัตว์เลี้ยงที่ทรงพลังกว่าเดิม และระบบเกมที่เปิดกว้างมากยิ่งขึ้นครับ แต่เมื่อเกมเปิดจริงแล้ว ผู้เล่นจำนวนมากกลับรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากภาค X เท่าที่คาดหวังครับ ระบบกลไกของเกมนั้นรวมถึงกราฟิกใน Pet Simulator เก้าสิบเก้า นั้นยังคงคล้ายคลึงกับภาค X เป็นอย่างมาก หลายคนได้ตั้งคำถามนะครับว่าการที่คุณนั้นจะเปลี่ยนจากภาค X มาเป็นภาค เก้าสิบเก้า นั้น อาจจะไม่ได้ต้องการที่จะพัฒนาหรือทดลองอะไรใหม่ๆหรอก แต่เป็นเพียงแค่ต้องการที่จะผลักดันระบบเติมเงินให้มันหนักขึ้นเท่านั้นเอง ผู้เล่นบางคนถึงกันได้กล่าวนะครับว่านี่มันอาจจะเป็นเพียงแค่ภาคเสริมของ X เท่านั้นแค่เปลี่ยนชื่อใหม่ หรือกระทั่งทุกอย่างมันก็เหมือนเดิมแต่ราคาสัตว์เลี้ยงแพงขึ้น และแม้กระแสวิพากษ์วิจารณ์ใน community นั้นจะรุนแรงมากยิ่งขึ้น แต่จำนวนผู้เล่นของเกม Pet Simulator นั้นก็ยังอยู่ในระดับที่สูง ความนิยมของ Pet Simulator ในฐานะแฟรนไชส์นั้นก็ยังถือว่าคงแข็งแกร่งอยู่นะ เพราะยังมีผู้เล่นที่เพลิดเพลินกับการสะสมสัตว์เลี้ยง และการอัปเกรดอยู่ตลอดเวลา แต่อย่างไรก็ตามครับ เสียงสะท้อนจากผู้เล่นสายฟรีกับผู้เล่นที่ไม่ต้องการเติมเงินในเกมนั้น ก็ยังคงตั้งคำถามถึงเจตนาของทีมผู้พัฒนา Big Games ครับ หลายคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าภาค เก้าสิบเก้า นั้นมันเหมือนกับการที่ Big Games นั้นได้ทิ้งผู้เล่นบางกลุ่มไว้ข้างหลังครับ และมุ่งเป้าหมายไปที่ผู้เล่นที่ต้องการที่จะจ่ายเงินเท่านั้น สิ่งนี้เกิดการถกเถียงในชุมชนนะครับว่า Big Games นั้นยังคงใส่ใจผู้เล่นทุกคนอยู่หรือเปล่า หรือพวกเขาให้ความสำคัญกับผลกำไรเป็นอันดับแรก แม้ว่า Pet Simulator เก้าสิบเก้า ก็จะยังคงดึงดูดผู้เล่นจำนวนมาก และรักษาฐานผู้เล่นเดิมไว้ได้ แต่คำถามที่เกิดขึ้นของอนาคตที่จะเกิดขึ้นก็ยังคงอยู่ครับ ผู้เล่นหลายคนเริ่มสงสัยนะครับว่าทีมผู้พัฒนานี้จะสามารถสร้างสิ่งใหม่ๆ และสิ่งที่น่าตื่นเต้นได้อีกหรือเปล่า หรือเกมนี้จะกลายเป็นเพียงแค่เครื่องมือหาเงินที่ซ้ำซากไปเรื่อยๆครับ ในขณะที่ Pet Simulator เก้าสิบเก้า นั้นยังคงเป็นประเด็นที่ถกเถียง ทีมงาน Big Game นั้นก็ได้ทำการเปิดเกมใหม่มาที่ชื่อว่า Pet Go ครับ ซึ่งไอ้ Pet Go เนี่ยมันก็จะเป็นเกมที่ได้ถูกพัฒนามาจากอีเวนต์ อาร์ เอ็น จี ใน Pet Simulator เก้าสิบเก้า ที่ได้เคยทำอีเวนต์ในเกมนั่นเองครับ ซึ่งไออีเวนต์นี้เนี่ยมันก็ based on มาจาก Souls อาร์ เอ็น จี อีกทีนึงนั่นแหละครับ ที่เป็นการนำเสนอระบบ อาร์ เอ็น จี แบบเต็มรูปแบบให้ผู้เล่นนั้นได้สามารถลุ้นรางวัลจากการที่สุ่มโดยเน้นความตื่นเต้นเป็นหลักครับ แต่สุดท้ายแล้วการเปิดตัว Pet Go และทิศทางของ Big Games นั้นยังคงเป็นสิ่งที่ community นั้นจับตามองต่อไปครับ ว่าพวกเขาจะสามารถสร้างสิ่งใหม่ที่ทำให้ผู้เล่นนั้นประทับใจได้อีกครั้ง หรือจะยังคงเผชิญคำถามเดิมๆ ที่ผู้เล่นนั้นได้เคยตั้งไว้ครับ